คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางเลขของแม่ FC ขอนแก่นหรือว่าแม่ชีวันเนาะพี่น้องเนาะ เลข ปู่มาบอกครับผมงวดว่าหันปู่กับบอกแม่อยู่เด้อครับผมว่าหามาครับผมแม่กะ ได้มาบอกเก่ามาเชียร์ลงคลิปให้พี่น้อง FC โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะมื้อที่ แอดมินเก่ามาเชียร์กันมาเชียร์พากันไปเบิ่งดวงครับผมครับแม่ก็ว่า หามาคักๆกับลูกครับผมครับ แต่ว่า หาจิใส่กับหยังครับผม แต่ว่าในช่วงที่ แม่บอกว่าหมดเนาะพี่น้องเนาะแม่ว่าหากับไปจับใส่กับ0กับ1นี่แหละครับผมครับแม่ว่าแม่บอกว่าหมดครับผมแม่ขอโทษแต่ว่าแอดมินก็มาเชียร์กับ ไปบอกกับแม่แม่กับย้ำนักย้ำหนาว่าเลขแม่นี่ ตามแม่โหลดแม่จังได้กะเข่าเนาะพี่น้องเนาะเลยนำแนวทางของแม่ให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเพื่อได้โชคได้ลาภงวดวันที่ 1 สิงหาคมกับแม่ชีวันหรือว่าแม่ FC ขอนแก่นเด้อครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่แอดมินก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ครับผม เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม
จ้า
แม่ครับ
จ้า
ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่ FC ขอนแก่นครับผม
ค่ะ
ครับแม่
สาธุลูก
<laughs> ครับ โอ้แม่ มือสุดท้ายแม่วานหามาคักๆก็แม่เนาะ
โอ้ยไอ้มันอย่างนี้นะลูกนะ มันพูดยังไม่จบเลย ท่านให้ห้ามา
ครับ
เสร็จแล้วแม่ก็เลยบอกว่า อะไรห้าจะใส่อะไรล่ะพ่อก็หนึ่งกับศูนย์จะเอาไว้ทำไมใช่ไหมอ่ะ
โอ้เสียดายแล้วแม่
เออ แม่ก็เลยมาซื้อตัวนี้แต่ที่จริงแม่หมดน้ำแม่นั่นหลาย72น่ะ
ครับ
72แม่หมดน้ำแม่นั่นหลายบัดนี้เพิ่นก็เลยสิคิดว่า อันนี้เลขมันดังเนาะ เพิ่นก็เลยสิบ่ให้ออกแล้วเพิ่นเลยมาบอกตัวใหม่จังซั่นแม่ลูก
ครับ แม่ก็ว่าหามาหามาครับผม
ก็เลย ค่ะหารุ่นใส่มือแม่เนาะ
ครับ
บัดนี้แม่ก็เลยว่าเอาหาสิใส่หยังล่ะพ่อเพิ่นเลยว่า1กับ0ใส่ว่าหยังอันนี้อัดติเนี่ย
อ่ะเหรอครับผม
บัดที่นี่โอ้ยจะเป็นอันแม่นซื้อได้อยู่แต่ว่ามันหันไปหมดแต่นั่นหลายเนาะไปหมดตัวนั่นหลาย
ครับ
อัน
572ครับผม
ค่ะบัดนี้แม่สิว่าให้ฟังแม่อยากให้ FC ได้เนาะเรียกนะมันบ่เคยพลาด บ่เคยพลาดจ้างวดปีนึงเลยจะมีเที่ยนึงสองเที่ยตอนนี้แหละก็พลาดนะ
ครับผม
คือมันบ่แม่นเลขคำนวณบ่แม่นเลขอย่างเดียวลูกมีแต่เพิ่นมาบอกตลอดทั้งนั้นนะ
ครับแม่
เพิ่นมาบอกตลอด แล้วก็ได้ตลอดแม่เนี่ยจะเพิ่นจะเลี้ยงแม่ตลอดทั้งนั้นนะ ค่ะแม่ก็เลยอยากให้
ครับผม
FC เพิ่นได้เนาะลูกว่าให้ซื้อเลขสเปซสปะจังซั่นนะ
ครับแม่ ขอบพระคุณแม่เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
อันก็อยากให้เพิ่นได้นำกันเนาะ
ครับผม
อันค่ะบัดที่นี่แต่ตัวนี้มันเอาบ่อยู่เลยเด้อลูกเจ็ดหลักเจ็ดเนี่ยบัดที่นี่เอาบ่อยู่แล้ว แม่ก็เลยอยากบอกลูกตั้งหัวปีซะเพราะว่าให้ซื้อไว้มันสิอันใช่ไหมอันนี้สิออกแล้วมันอันโลดตั้งแต่นั้นลูก
ครับแม่ ปูมาบอกแล้วบ่ครับผม
บ่มาบอกกับตัวนี้เลยสามารถแบบนี้นะคือตัวนี้แน่นอน
อ๋อครับ
ถ้าเล่นถ้ามาแบบนี้นะเพราะว่าถ้ามาเลขแบบนี้มันซื้อง่ายแถวต้องแถวว่าหนึ่งมาแม่ไม่เคยเห็นเลขที่ลบมาได้มัน1010นะแม่ลูกแต่ว่าเคยลบได้เลขแบบนี้นะ
ครับ
ค่ะแม่ก็เลยซื้อยากแต่เนี้ยบางหนึ่งแม่เลยสับสนมาได้หลายตัวฉันนี่ลูก
แต่ว่างวดนี้ง่ายบ่แม่
บริ ฮะวันนี้ง่ายลูกซื้อเอาโลดมีเงินซื้อโลด
ครับ สาธุแม่
วันนี้แม่นี่เลยเนี่ยเพราะว่าเลขอันนี้มันเป็นปีๆแล้วมันเข้ามาแบบนี้แล้วก็แม่นตลอดเลยลูกแม่นตลอดแต่แม่สิท่าหลายก็บ่ได้เนาะแม่ก็บ่อยากพอหลาย
<laughs> เห็นได้ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็บ่ดีเนาะลูกเขาสิท้าทายเขาบ่ได้ทำนางกันนี่ดีนะคะ
ครับ
รักจิตนะลูกรักจิต
โอ้เจ็ดนี่มาบ่แม่
จากแม่แน่นอนแถวนี้ลูก
ครับ
เอาเตรียมปากกาไว้เด้อลูกเด้อ
ครับแม่ครับผม พร้อมแล้วครับผม
พร้อมไปลูก
พร้อมแล้วครับแม่
พร้อมแล้วสิลูก
ครับผม
97
97
ค่ะก็17
17ครับผม
07
07
27
27
16
16
นี่ตัวกันแล้วก็67
67ตัวกัน
ค่ะ16ตัวกัน67ถ้าไม่ติด7นั่นคือแมน แต่ติด7นั่นคือแมน
อืม
พอเลขมันมา7นี่ลูกแต่ว่าเข้ากันไปก็ยังแถวหนึ่งมัน167แต่มาตัวเดียวกันได้นี่ เล
ครับผม
ขจะเศษตัวเดียวกัน ปัจที่นี่นะ
ครับแม่
เลข3ตัวด้วยลูกเด้อ
ครับผม
เขาทวนให้แม่ฟังแม่แม่บอกตัวใดแล้ว
97 17 07 27แล้วก็มีแม่ว่ากัน16กับ16บ่แม่กับ67บ่ครับผม
ค่ะค่ะค่ะโอเค
ครับแม่
ค่ะ วันนี้เลข3ตัวแล้วลูกมันสิออกหนึ่งมันสิสามารถมาเนี่ยมันจะมา167 972 867
167
ค่ะ
972
867
867
ค่ะนี่ก็เลข3ตัว
ครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้
มาให้เพิ่นกลับได้แล้วลูกเด้อมันบ่กลับมันก็บ่ดีเนาะเขาก็บ่
ครับ
ค่ะ
ด้วย
มาที่นี่เลขธรรมะหลักเก่าเด้มาที่นี่ลูกธรรมะหลักเก่ามันสิมาตัวนี้เด้อเลขมันมีสองหลักเด้
ครับผม
เลขมันมีสองหลักก็ไม่ อัน45
เดี๋ยวนะครับแม่
จ้า
วันนี้เป็นหลักเก้าป่ะครับผม
ถ้ามาเก้าหรือมาสี่มันจะมาตัวนี้ถ้าลงหรือมา40 45
ครับผม
49 59 69ไม่เท่านี้ลูก
4 9 9เลขมีสองหลักเด้อครับผม อันนี้เป็นเลขแบบ
ค่ะ
เส้นหรือว่าเลขอันใดแม่ครับผมนี่
อันนี้ลบลงมามันได้ยังสิไม่ต้องล่ะเห็นมันแม่ลบที่ว่าเพิ่นให้83มื้อนึงหั่น มันเป็น702น่ะ702คือ90เลยเด้อลูกบางหันที่แม่คำนวณบ่ผิดเลยล่ะ
อ๋อเป็นเลขคำนวณพร้อมครับผม
ค่ะ มันจะเป็นยังไม่อยู่กับมาโดนกับเพิ่นจนไม่หัวเลยมันจะมาตัวใด
อืมมีเส้นพร้อมแล้วก็ ผู้อ่าน
ไอ้นี่ได้ศึกษากับเพิ่นมาจนโดนจนหัวว่าเลขหันมาตัวนี้มันสิมาตัวนั้นจังซั่นไม่ลูกพอดีเพิ่นเลยเอามาใส่มือให้ฉันดอกมันสิง่ายขึ้น
ครับ
ที่แม่ว่านั่นมันบ่แม่นเด้อลูกมันจงมา702เด้อที่แม่ว่านะ ก็702กับ702เป็น90 905เลยแม่ลูก ว่าหั่น
ครับผม
นั่นล่ะบัดที่นี่ถ้ามันมา40กับ45 49 59 96เท่านี้ล่ะลูก
ครับ นี่คือหลักเก่าธรรมาได้เนาะแม่เนาะ
นี่คือหลักหนึ่งอีกหลักหนึ่งแล้วลูกแต่ ให้วิ่งเก็บไปเลยเด้อเที่ยวนี่
เจ็ดเน้นเด่นเจ็ดเนาะแม่เนาะ
เน้นทั้งเก็บเลยค่ะวิ่งได้เลยเรื่องเก็บเนี่ย
ครับ อ๋อแม่ก็ มี เส้นแล้วก็คำนวณได้พร้อมเด้อครับผม แต่ว่า ก็ให้ปู่มานั่นอีกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ โอ้ถ้าเพิ่นมาบอกกันถ้าเพิ่นมาบอกแม่เสียนนั่นให้ฟังอีกเทียนึงแล้วลูกเด้ออันนี้
ปู่มายามอีก ครับแม่
เฮานั่นเฮาก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่วันบ่พลาดดอกเลขตัวเนี้ยบ่พลาดถ้ามาใส่เศษตัวนี้แล้ว ก็คือถ้าซื้อเลขถูกนะลูกเนาะถ้าซื้อเลขถูกแล้วเพิ่นจะบ่มาเด้
ถ้าขีดเส้นเน้นๆนี่ตัวใดแม่
มาแม่พันมัก17 07 97มีเท่านี้ที่แม่มัก
อ๋อ ถ้าลักเก่าแล้วแม่
แล้วเก้าแม่พันบ่ทันได้มั่นใจเพราะว่าแม่มักเจ็ด
อ๋อเอาไว้สำรองซื่อๆ
แต่ว่า
ครับ
เพราะว่าแม่ลบลงมาเลขล่างมันสิมาตัวดีมันนึงเลยเห็นบ่นั่นมันมา3นะลูกเนาะ เพราะนั่นลบมาได้มันมาได้มันมาได้38ตั้งแต่แม่เบิ่งนึงนี่
ครับผม
มันมาออก 38มันมาได้38เบิ่งนึงนี่เดี๋ยวแถวนี้แม่ก็ว่า
อืม
เดี๋ยวแม่นี่ก้อนคือสิเว้าไปก็บ่ได้เนาะลูกเนาะเลขละเลขอีกหลักนึงนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
รอแม่นให้ปู่มาหากับอันแม่ที่สรุปอีก
โอ้แม่ลืมบอก92แม่ลืมบอก
92นี่ลงหลักเก่าบ่แม่
หลักเก้าค่ะ
ครับผม
ลงหลักเก้า92นี่ลงหลักเก้า คือสามารถแบบนี้มันต้อง92ติดนะที่แม่ให้3ตัว972นะมันต้อง2ติดนะแม่ลูก
ครับ
จ้ะแต่ถ้าหากเพิ่นซื้อเลขบ่ถือนั่นเพิ่นมาทันทีล่ะเพิ่นต้องมาบอกเลย ว่าเป็นลักษณะสีเด้อแม่สิฝันดอกก้อนเลยสิออกเลยแม่สิบอก
ครับ
จะให้เชื่อมั่นในตัวแม่เด้อลูกเด้อแม่บ่เคยผิดพลาดแล้วก็บ่เคยตัว แม่ไม่ตัวบ่เป็น
ครับผม
แล้วก็เว้าด้วยความสัตย์จริงเว้าด้วยความสัตย์จริงอีหลีจ้ะ
แต่ว่า ตอนนี้ลงไปหมดนี่เห็นบ่แม่
ฮะ
ลงหลัก7กับหลัก9เล่นบ่ครับผม ลงไปให้พี่น้องเบิ่งก่อนบัดนี้
ให้ฟังเบิ่งให้เพิ่นบางคนเพิ่นมักตัวใดเพิ่นคัดเอาแต่แม่นักสังเกต
แม่ แต่ว่าจังใดก็ถืออยู่แล้วในนี้
ค่ะ
ครับ
แม่นักสังเกตค่ะ
หนักทั้ง7 นะครับผม
ถ้าเศษตัวนี้แล้วนะคะเศษตัวนี้มันเป็นปีๆแล้วมันก็ออกเป็นปีๆแล้วเด้มันเศษตัวนี้คือหลักเกตมันออกดูมันบ่ล่ะลูก
ครับผม
แล้วก็แม่ก็บ่เคยพลาดถ้ามันมาตัวนี้แม่บ่เคยพลาดเรื่องหลักเกตเนี่ยแม่บ่เคยพลาด
ครับ
ค่ะมาตัวนี้แล้วแม่ถึงบอกว่า
เอาประมาณนี้เด้อครับแม่ครับผม
ค่ะ เอาโชคดีเด้อลูกเด้อ
ครับแม่ลูกหลานก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อครับผม
ขอให้ค่ะขอให้ทุกคน FC ทุกคนจงมีโชคดีตลอดไปเด้อลูกเด้อให้พ้นทุกข์พ้นยากเด้อแม่ขอ ให้คุณพารักษาเด้อลูกเด้อบักหลาคือกันเด้อ
ครับผม
ทั้งครอบครัว
ครับ
ทั้งสองคนเลยเด้อลูกเด้อให้มีแต่ความสุขตลอดปลอดภัยในการเดินทางเด้อลูกเด้อ
ครับแม่ครับผม
เหตุการณ์เหตุงานก็ให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างจ้าสาธุลูกหลาน
ครับแม่แม่ก็เช่นกันเด้อครับผมครับ
จ้า จ้า
อยู่ดีมีแห้งครับผม
จ้า
แม่
จ้าสาธุลูก
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไอ้มินก็มาเชียร์จีลงให้พี่น้อง FC เอาไว้พิจารณาก่อนเด้อครับผมจังใดใกล้ๆมือ ปู่มายามแม่ปู่มาบอกแม่หรือว่าแม่จะขัดให้จังใดเดี๋ยวไปรับชมกันใน ใกล้ๆมือเนาะพี่น้องเนาะใกล้ๆมือสิออกครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยลงเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่1สิงหาคม65สุขุสุขคนเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ